ช็อกแฟนคลับ คลอดีน เทียประกาศชัดสัมพันธ์แค่เพื่อนยุติสถานะคู่จิ้นฟ้าผ่าทำเอาเหล่ากองเชียร์คู่จิ้นหญิงหญิงที่กำลังมาแรงอย่างคลอดีนอาทิตยาเครกและเทียเทียทวีพานิชพันธ์หรือเทียเดอะเฟสถึงกับช็อกไปตามๆกันเมื่อล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาไลฟ์สดประกาศยุติสถานะคู่จิ้นอย่างเป็นทางการโดยยืนยันชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นเพียงแค่เพื่อนเท่านั้น ก่อนหน้านี้คลอดีนและเทียมีโมเมนต์ความสนิทสนมรวมถึงการไลฟ์สดร่วมกันบ่อยครั้งจนทำให้แฟนคลับเกิดกระแสจิ้น และเชียร์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในชื่อคลอดีนเทีย ทว่าล่าสุดกลับเป็นฝ่ายทั้งคู่ที่ออกมายืนยันว่าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด หรือมีความหวังในความสัมพันธ์ที่เกินเลยไปจากความเป็นเพื่อน โดยคลอดีนได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นอะไรมากกว่านั้น เพราะว่าจริงๆ เราเป็นแค่เพื่อนกันเพื่อนที่ดีต่อกัน เราก็ยังส่งข้อความหากันคุยกันบ่อยนะ ขณะที่เทียก็เสริมว่าใช่ให้มันชัดเจนให้ทุกฝ่ายว่า แบบเราแค่เป็นเพื่อนกันเราแค่จะคุยกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน นอกจากนี้คลอดีนยังเผยถึงเหตุผลในการตัดสินใจยุติการไลฟ์สดร่วมกันว่า แต่ตอนไลฟ์ก็สนุกมากเลยนะไลฟ์คนเชียร์ แต่เริ่มรู้สึกว่าคนเริ่มจิ้นแล้วก็เริ่มมีความหวังอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่อยากจะหลอกคนดูหรืออะไร คิดว่าเราไม่มาไลฟ์กันแล้ว ดีกว่าคนจะคิดว่าเราคบกันหรือเปล่า ซึ่งเราเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ การประกาศครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่ผ่านมาทั้งสองสาว ดูสนิทสนมกันมากจนหลายคนมองว่าอีกฝ่าย อาจจะมีใจให้กันอย่างไรก็ตามแม้จะผิดหวังกับการที่เรือจิ้นล่ม แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคน ถึงแม้ความสัมพันธ์จะไม่พัฒนาไปถึงขั้นคู่รัก แต่เชื่อว่ามิตรภาพและความผูกพันในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันของคลอดีน และเทียจะยังคงอยู่ และอาจจะยืนยาวมั่นคงกว่าความสัมพันธ์แบบอื่นๆ ก็เป็นได้